สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องดูแต่ซีรี่ย์ในซีรี่ย์เกาหลี ฝันที่ไม่กล้าฝันของยัยซินเดอเรลล่า อี พี ที่เก้าค่ะ พระเอกรับฟังแม่ของเขาไม่ทันจะจบ เขาก็รีบเดินออกมา เพราะเขาไม่อยากฟังแม่ของเขาอีกแล้ว แต่ถ้าว่าในตอนนั้นนางเอกก็ได้เดินเข้าไปหาพระเอกแล้วก็กอด เพื่อที่เธอจะให้กำลังใจเขาให้กล้าเผชิญกับความกลัวอีกครั้งหนึ่งทางด้านแม่ของพระเอก เธอเองก็นั่งเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เธอไม่สามารถบอกกับลูกเธอได้ทั้งหมด และมันก็ทำให้ลูกของเธอได้ฝังบาดแผลเอาไว้ภายในใจเรื่อยมายันกระทั่งโต แต่ทว่าในตอนนั้นเอง พระเอกก็ได้เดินเข้าไปนั่งอีกครั้งหนึ่ง เขาพูดกับแม่ว่าเขาอยากฟังแม่อธิบายให้จบเรื่องราว เพราะเขาไม่อยากเสียโอกาสไปอีกแล้ว หลังจากที่พระเอกได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เขาก็เดินออกมาด้วยความเหม่อลอย โดยมีนางเอกเดินตามหลังมาด้วย ในตอนนั้นพระเอกได้หันไปหานางเอกแล้วเขาก็พูดกับเธอว่าเธอช่วยกอดฉันอีกครั้งหนึ่งจะได้ไหม จากนั้นพระเอกและนางเอกก็ได้มานั่งคุยกัน โดยที่พระเอกบอกว่าเขาดีใจมากที่สุดที่แม่เขากลับมา แต่ทว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะยกโทษให้แม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าพ่อเขาน่าสงสารมากเกินไป นางเอกได้บอกกับพระเอกว่าที่จริงแล้วแม่ของคุณน่าสงสารที่สุด โดนดูถูกต่อหน้าลูกชายตัวเองด้วย พระเอกได้หันไปถามนางเอกว่าในเมื่อเธอรู้เรื่องราวขนาดนี้ เธอยังจะล้มเลิกหรือเปลี่ยนความตั้งใจที่จะเป็นซินเดอเรลล่าอยู่หรือเปล่า เธอได้บอกกับพระเอกว่ายังไงเธอก็ไม่เปลี่ยนใจแน่นอน เธอโตขึ้นมากับการที่ไม่ได้รับความรักจากพ่อแม่ การที่จะบอกพ่อกับแม่ว่าเธอต้องการอะไรนั้นคือเรื่องที่ยาก เธอนั้นเลยไม่ยอมทิ้งความฝันของตัวเอง และพระเอกก็ได้รู้ความลับของนางเอกอีกอย่างหนึ่งคือความฝันที่ดั้งเดิม นั่นก็คือนางเอกอยากเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง เธอบอกว่ายังไงก็ต้องขอบคุณอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้เธออยากมีความฝันเป็นซินเดอเรลล่าในตอนนี้ เธอแค่อยากมีชีวิตที่มีความสุขสบายและอยากได้รับความรัก เธอเองถึงเลือกที่จะทำแบบนี้ พระเอกได้บอกกับนางเอกว่านางเอกไม่เหมาะกับเจ้าชายที่ขี่ม้าขาวมาหลอก เธอเองก็ไม่พอใจค่ะ แล้วก็ทุบพระเอก เขาก็เลยจับมือเธอแล้วก็บอกว่าเธอน่ะแข็งแกร่งเกินไป ที่สำคัญเธอมีความมั่นใจที่น่าทึ่งเอาซะมากๆ ลักษณะนิสัยเหมือนรถเทรลเลอร์ ในตอนนั้นพระเอกได้เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆนางเอก แล้วบอกกับนางเอกว่าเธอสวยเป็นบ้าเลย เธอก็เลยบอกว่านี่เมาแล้วเหรอคะ พระเอกได้บอกต่อไปว่าที่ฉันพูดไปมันไม่ใช่อะไรหรอก เป็นเพราะว่าเธอยังไม่รู้จักตัวเองมากพอ และที่ฉันพูดก็แค่ขยายให้เธอรู้จักตัวเอง เธอโคตรเจ๋ง นางเอกก็แอบเขินแล้วก็บอกว่าวันนี้ผีเข้าสิงท่านประธานเหรอ เขาก็เลยพูดต่อไปว่าถามจริง เธออยากรู้อะไรเกี่ยวกับฉันในตอนนั้น พอเธอได้ฟัง เธอก็จินตนาการไปว่าทุกอย่างเลยค่ะ เธอได้จินตนาการไปว่าพระเอกเป็นจิ้งจอกเจ้าเสน่ห์ ร้อนแรงและสุดโซคิ้วทำเอานางเอกหน้าแดง พระเอกก็เลยก้มมาดูนางเอกแล้วก็ถามว่าสรุปว่าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฉันเนี่ย เธอก็บอกว่าฉันไม่อยากรู้แล้วค่ะ จากนั้นเขาก็ได้มาส่งเธอที่บ้าน แล้วก็รอจนกว่าเธอจะเข้าบ้านไปถึงจะกลับ ในเช้าวันต่อมาตอนที่นางเอกกำลังแต่งตัวอยู่หน้ากระจก เธอก็ได้คิดถึงคำพูดของพระเอก ที่พระเอกพูดว่าเธอสวยเป็นบ้า ฮาวาจินเองได้เปิดประตูเข้ามาแล้วก็บอกกับนางเอกว่านี่มันกลิ่นปลาหมึกย่างชัดๆ เพราะกลิ่นที่เธอทำผมมันเหมือนปลาหมึกย่าง เธอเองก็ไม่ได้ยอมฮาวาจินพร้อมสวนกลับไปว่าก็ยังดีกว่าปลาหมึกยักษ์ก็แล้วกัน เมื่อนางเอกพูดจบฮาวาจินก็เริ่มหยุมหัวนางเอกทันที หยุมมาหยุมกลับไม่โกง นางเอกเลยใช้มือตุ้ยไปที่ท้องเบาๆทำให้ฮาวาจินปล่อยมือ เธอได้บอกว่าเธอไม่อยากเสียเวลาตอนนี้ เพราะเธอกำลังจะไปทำงาน เอาไว้ค่อยคุยกันตอนเย็น และเธอเองจะซื้อเบียร์กับถั่วลิสงมาให้กิน ฝั่งพระเอกก็ไม่ได้แพ้กัน เขาตื่นขึ้นมาก็มากอดตัวเองแล้วก็นึกถึงนางเอก วันนี้อารมณ์ดีแบบสุดๆไปเลย ที่ชองนำเฮฟเว่น พระเอกและนางเอกก็ได้มาเจอกัน เธอเลยทักเรื่องล่มของเขา ว่าเขาพกล่มไปไหนมาไหนมันดูไม่เท่เอาเลย ส่งล่มมาให้เธอ แล้วเธอจะเก็บดูแลรักษาไว้เป็นอย่างดี เขาก็เลยตัดสินใจที่จะส่งล่มให้กับนางเอก แต่เขาก็เน้นย้ำว่าดูแลมันเป็นอย่างดีนะ นางเอกก็เลยจับไหล่พระเอกแล้วบอกว่าเด็กน้อยชามินโตขึ้นเยอะเลย และเขาก็ย่อตัวลงให้นางเอกรูปหัว พระเอกได้ซื้อดอกไม้กับของขวัญให้กับนางเอก แต่ในตอนนั้นดันอาก็ได้มาเห็นพอดี พระเอกและดันอาก็ได้มาคุยกัน เขาบอกกับดันอาว่าเขายอมรับว่าเขาชอบนางเอกจริงๆ ดันอาได้บอกกับพระเอกว่าสรุปว่านายมีจุดอ่อนแล้วจริงๆ ฉันจะกำจัดจุดอ่อนของนายจะไม่ให้ยายนั่นมาเทียบกับรัศมีของฉันในสังคม เธอจะกำจัดแจริมให้หายออกไปจากที่นี่อย่างไร้ร่องรอย พระเอกก็เลยนึกถึงสองอาของดันอาที่จับตัวนางเอกไป เขาได้บอกว่าเขาจะปกป้องนางเอกสุดชีวิต ดันอาได้บอกอีกว่าการปกป้องมันยากกว่าการโจมตี ทำให้เขาจะต้องเลือกเพื่อที่จะรักษานางเอกไว้ ในเช้าวันต่อมาพระเอกได้เดินมาบอกกับเลขาของเขาว่าจะมีการจัดงานแต่งที่ชองนำเฮเว่นขึ้นอีกรอบหนึ่งในสุดสัปดาห์นี้ เลขาก็เลยบอกว่ามันคืองานแต่งของสมาชิกคนไหนในชองนำ ดันอาได้เดินเข้ามาแล้วบอกว่ามันเป็นงานแต่งของฉันเอง เมื่อนางเอกได้ยินก็ถึงกับสตัน เขาเองก็ไม่ได้พูดอะไร ดันอาได้พูดต่อไปว่ายังไงก็รบกวนคุณแจริมด้วยแล้วกัน ในตอนที่นางเอกกำลังตกตะลึงกับคำพูดของดันอา โดฮงได้เข้ามาแล้วบอกว่าเราสองคนมีเรื่องที่ต้องคุยกัน แล้วก็พาตัวนางเอกออกไป โดฮงได้บอกกับนางเอกว่าให้ลาออกจากที่นี่แล้วก็เลิกเป็นของเล่นของพระเอกได้แล้ว และก็ไปกับเขาที่เทศกาลหนังเบอร์ลิน เพราะเขาได้เป็นแขกรับเชิญที่นั่น สักหนึ่งเดือนเพื่อไปเปิดหูเปิดตาและเริ่มงานกับเขาที่นั่น นางเอกไม่เข้าใจว่าทำไมโดฮงถึงต้องดีกับเธอขนาดนี้ เขาได้บอกว่าเขาจะทำตามหัวใจตัวเองสักครั้งหนึ่งจัดการทุกอย่างให้เสร็จแล้วก็ไปหาเขา เขาจะรอ นางเอกคิดว่าจริงๆแล้วเธอกับพระเอกก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันสักหน่อย แล้วที่เธอมาคิดอยู่นี่เธอโง่หรือเปล่านะ ทางด้านดันอาก็พาพระเอกมาลองชุดแต่งงาน ดันอาลองชุดให้พระเอกดู แต่พระเอกก็ไม่มีคำชื่นชมใดๆ ดันอาได้เดินมาและเอาแจกันเหวี่ยงลงพื้น บอกกับพระเอกว่าก็บอกแล้วไงว่าให้รักษาสัญญาแล้วก็ทำตาม เขาได้บอกว่าก็ฉันทำตามเธออยู่นี่ไง จะให้ฉันทำยังไงก็พูดมา เธอได้บอกว่าเวลาเธอใส่ชุดแต่งงานออกมา ช่วยบอกเธอหน่อยว่าชุดไหนดีหรือไม่ดี เขาเลยบอกกับดันอาว่าจะต้องตบมือเหมือนแมวน้ำไหม ดันอาได้บอกต่อไปว่าในเมื่อเราต้องแต่งงานกัน เพราะนายผิดสัญญางั้นก็คงทำให้เต็มที่ พระเอกก็เลยบอกว่าคิดว่าเราจะหวานกันมากแค่ไหนเหรอดันอา ไม่มีวันสลอกตั้งสติได้แล้ว ดันอาได้บอกว่าถ้านายไม่ชอบแจริม เหตุการณ์นี้ก็คงไม่เกิดขึ้นหรอก เขาก็ได้บอกว่าฉันถึงได้ทำตามคำสั่งเธออยู่นี่ไง เธอเลยบอกว่าสิ่งที่ฉันต้องการนั่นก็คือการสนใจฉันแค่คนเดียว เลิกทำหน้าตาน่าสงสารแล้วยิ้มให้กับวันแต่งงานของเราหน่อย เขาได้บอกว่าก็หน้าฉันหน้าตาบูดเบี้ยวแบบนี้ฉันจะมีอารมณ์ดีได้ยังไง ดันอาเลยบอกว่างั้นฉันก็คงที่จะต้องทำตามใจตัวเอง และเธอก็กรีดลั่นล้าน พระเอกได้เดินเข้าไปหาดันอาแล้วให้เธอหันไปทางกระจก เขาได้บอกกับดันอาว่าดูนี่สิ เธอสวยนะ แต่ทำแบบนี้มันน่าเสียดาย ที่บ้านของนางเอกวันนี้ก็มี meeting ในการทำกิมจิ โดยที่นางเอกรับอาสาตำกระเทียม เธอตำไปแล้วก็ร้องไห้ไป จนแม่เลี้ยงสงสัยว่าทำไมเธอร้องไห้หนักขนาดนี้ เธอบอกกับแม่เลี้ยงว่าไม่มีอะไรหรอก แค่กระเทียมเข้าตา ในตอนนั้นซูจินได้พาแฟนหมอมาที่บ้านด้วย เธอนั้นได้อธิบายว่าเธอเองเข้าใจผิดคิดว่าคุณหมอคบซ้อน เมื่อฮาวาจินเห็นฮาวาจินก็ได้ลุกไปหาคุณหมอแล้วบอกว่าที่สั่งสอนไปเมื่อวันนั้นไม่เข็ดอีกเหรอ หมอได้บอกว่าเขารักซูจินจริงๆ แค่โดนต่อยอีกหน่อยก็คงไม่เป็นไร แม่ได้บอกว่าการทำร้ายร่างกายว่าที่พี่เขยมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ฮาวาจินก็ไม่หยุดเท่านั้น เดินตรงเข้าไปหาว่าที่พี่เขยแล้วบอกว่าวันนี้จะโดนตบด้วยกิมจิอีกสักป้าบหนึ่งปะละและฮาวาจินก็ได้หยิบกิมจิขึ้นมาทำเอาทั้งบ้านตกใจ ฮาวาจินได้บอกให้หมออ้าปาก แล้วเธอก็ยัดกิมจิเข้าปากหมอ นางเอกได้มานั่งวาดรูปของพระเอก แล้วบอกว่าเธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะไปเบอร์ลิน เธอเกลียดคนผีเข้าผีออกที่สุด งานแต่งกับคนแบบนั้นชีวิตคงบัดซบน่าดู เธอได้มองไปที่รูปของพ่อแล้วบอกให้พ่อเธอช่วยหน่อย เหมือนตอนนี้เธอรักพระเอกอยู่แค่ข้างเดียว ในตอนนั้นว่าที่พี่เขยของนางเอกเห็นว่านางเอกหายไปนาน เขาก็เลยเข้ามาตามนางเอกที่ห้อง บอกกับนางเอกว่าอีกห้านาทีออกไปกินข้าวได้แล้ว เธอก็ได้ถามเคล็ดลับว่าทำไมจู่ๆก็กลับมารักกับพี่สาวของฉัน ว่าที่พี่เขยก็ได้บอกว่าเอาจริงๆแล้วซูจินคือสาวในฝันของเขา ไม่ว่าเขาจะโดนรีดไถจากนางเอก หรือโดนทุบตีจากฮาวาจิน เขาก็ไม่เลิกรักซูจิน และพยายามให้ผ่านความยากลำบากไปให้ได้ เพราะซูจินเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เมื่อดันอากลับบ้าน เธอก็เจอพ่อ แล้วเธอก็เข้าไปร้องไห้ เธอบอกว่าเธอสวยเหมือนเจ้าหญิง แต่เธอเองก็ไม่อยากที่จะเป็นแบบ เธอบอกว่าการแต่งงานครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นการคุมถุงชน แต่เธอก็ชอบพระเอกจริงๆ แต่เธอไม่อยากให้พระเอกปฏิบัติกับเธอแบบ เธอเองก็อยากคบกับคนที่เธอรักเหมือนกัน ในเช้าวันต่อมาพนักงานชองนำเฮเว่นก็ตกใจ เพราะว่าอาคารได้ล็อกทำให้ทุกคนไม่สามารถเข้าอาคารไปทำงานได้ปกติ เลขาของพระเอกได้บอกว่าให้ทุกคนหยุดพักผ่อนเนื่องจากพักร้อน พนักงานคนหนึ่งได้บอกว่าสงสัยตอนนี้ท่านประธานคงจะยุ่งกับงานแต่ง เลขาได้บอกต่อไปว่าถึงแม้เราจะหยุดกระทันหัน แต่ประธานก็ได้ให้โบนัสพักร้อนกับพวกเรา เลขาของพระเอกได้เดินเข้าไปหานางเอกแล้วบอกว่ารู้สึกไหมว่ามันทำแม่งทำแม่ง ถ้าเป็นผมผมจะไปหาเขา และถามว่าเกิดอะไรขึ้นให้รู้เรื่องกันไปเลย เธอได้ตัดสินใจมาหาพระเอก พอพระเอกเปิดประตูมาเธอก็เห็นว่าพระเอกได้รับบาดเจ็บ เขาได้ถามว่าเธอมาทำอะไร เธอก็ได้บอกว่าเห็นว่าที่ชองนำเฮเว่นมันเป็นวันหยุดแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เธอสงสัย เธอก็เลยมาถาม เขาได้บอกกับเธอว่าเธอมีธุระอะไรก็รีบๆพูดมา นางเอกคิดในใจว่าก็บอกความจริงเข้าไปสิว่าเราชอบเขา นางเอกได้ถามพระเอกว่าเราจะพักร้อนกันอีกทีเมื่อไหร่ เพราะว่าแบ็คโดฮงให้เธอลาออกจากชองนำเฮเว่นแล้วไปเบอร์ลินกับเขา เขาก็เลยบอกว่าก็นี่ไงมันพักร้อนพอดีก็ไปสิ เธอก็ได้ถามว่าพูดจริงๆเหรอคะ เขาได้บอกต่อไปว่าชองดำเฮเว่นก็แค่บันไดของเธอเท่านั้น ต่อจากนี้ต่อไปก็ช่วยเลิกชอบเขา เลิกชอบคนแปลกๆอย่างเขาสักที และใช้ชีวิตที่สุขสบายเถอะ นางเอกได้ถามย้ำกับพระเอกอีกครั้งหนึ่งว่าอยากให้เธอกับแบ็คโดฮงลงเอยกันจริงๆใช่ไหม เขาตอบว่าใช่ เป็นอย่างนั้นแหละ เธอได้ถามต่อไปว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเธอกับแบ็คโดฮงไปกันได้สวยจะทำยังไง เขาไม่รู้สึกอะไรจริงๆหรอ เขาได้บอกว่าไม่เลย ไม่รู้สึกอะไรเลย นางเอกบอกกับพระเอกว่าคุณไม่เคยจริงใจกับฉันเลย พวกวัตถุนิยมคุณมองฉันเป็นของเล่น ทั้งที่เธอจริงใจกับเขามาตลอด การที่ได้เห็นเธอเป็นแบบนั้นคงสนุกใช่ไหม ต่อไปนี้คุณกับฉันเราคงไม่มีธุระต่อกันอีกแล้ว ในตอนที่นางเอกกำลังจะเดินออกไป พระเอกได้จับมือเธอ แล้วบอกกับนางเอกว่าก่อนที่เธอจะไป เธอควรมองฉันให้ดี แล้วก็รู้ไว้ และพระเอกก็บรรจงจูบนางเอก เธอตกใจแล้วก็รีบถอย พระเอกได้บอกว่าก็เมื่อกี้นี่ไง นี่ต่างหากที่เขาเรียกว่าสนุก นางเอกก็เลยตบพระเอก ทั้งสองคนก็รู้สึกเสียใจกับการกระทำทั้งคู่ มีความรักแต่ก็ไม่สามารถที่จะรักกันได้ และซีรีส์ก็ได้ตัดไป ที่ชองนำเฮเว่น ตอนนั้นพระเอกกำลังดูแหวนมั่น อาของดันอาก็ได้มาทำลายข้าวของในชองนำเละเทะเต็มไปหมด พ่อของดันอาก็ได้ต่อยพระเอกไป แกกล้าดียังไงมาทำให้ลูกสาวของฉันร้องไห้ ในเวลาต่อมาพ่อของพระเอกก็ได้เข้ามาแล้วบอกว่าพ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าตามหาความรักบ้าๆบอๆแบบนั้น เขาได้บอกกับพ่อว่าทำไมความรักแบบนั้นไม่สมควรที่จะทำล่ะ ในเมื่อแม่ก็รักพ่อมาก พ่อได้บอกว่านี่แกไปเจอแม่มาใช่ไหม แกเลยเสียสติแบบนี้ พ่อได้บอกกับเขาต่อไปว่าถ้าเขาอยู่ไม่ไหวและทนไม่ได้ก็ควรที่จะปิดชองนำเฮเว่นไปซะ แล้วก็ตัดความเป็นพ่อเป็นลูกกัน ถ้าแกเลือกความรัก ลองดูซิถ้าไม่มีอะไรเลยเขาจะรักแกไหม สุดท้ายเขาก็จะทิ้งแก ไม่มีใครในโลกที่รักฉันเท่าแกอีกแล้ว และภาพก็ตัดมาปัจจุบันเขาได้เอาผ้าพันคอของนางเอก แล้วก็ขอโทษนางเอก บอกว่าอย่าเกลียดเขาเลย ฉันเองได้รับโทษคือการใช้ชีวิตที่เกลียดชังตัวเองต่อไป ทางด้านนางเอกก็มานั่งเศร้าแล้วก็ร้องไห้บอกกับตัวเองว่าเธอไม่ควรร้องไห้กับคนที่ไม่รักเธอด้วยซ้ำ นางเอกได้รับพัสดุนั่นคือภาพวาดในสมัยเด็กที่เธอวาด ในตอนที่พระเอกไปบ้านนางเอกคราวนั้น พระเอกได้เก็บภาพวาดนี้มาด้วย และมีโน้ตในซองพัสดุว่าอย่างเธอจะมาเป็นซินโดเรลล่าอะไร คำนั้นฉันพูดจริงๆนะ เธอเหมาะกับการเป็นนักรบมากกว่าซินโดเรลล่า นักรบผู้กล้าที่ไปไหนก็ได้ที่อยากจะไป เธอมันเจ๋งและเก่งกว่าที่ฉันคิด และเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ใน อี พี หน้านะคะ